สวัสดีครับ วันนี้ทำยำวุ้นเส้นใส่ลูกชิ้นไปนะครับ ต้นหอมผักชี จุดเด่นของน้ำยำก็คือเดี๋ยวจะต้องใส่น้ำปลาร้าเข้าไปด้วย หน้าตาดูดีมากเลยครับ นี่นะครับวุ้นเส้น นี่นะครับ น้ำปลาร้าฟ้าบเพิ่มความนัวสักหน่อย
It's still working. Was working.
สุดท้ายวุ้นเส้น
Working, working. Working.
แล้วก็
Working.
คลุกให้เข้ากัน
Working. For zombies.
ช่วงเที่ยงๆนะครับ มากินของแซ่บๆด้วยกัน แซ่บคือเก๊าน้ำนิ่งกินได้ไหมนี่ ของแซ่บๆนี่
ไม่กินน้ำนิ่งมันเป็นเผ็ดมันเป็นรสเผ็ดมันเป็นรสเผ็ดเป็นรสเผ็ดโอ้ย eat everything ครับผมแล้ว eat everything
รู้สึกว่าจะมีผู้กำกับ
มาดู eat everything จะใส่แว่นตาไปด้วย
สีสัน
เปิดไฟให้แล้ว
น่าจะอร่อย
นี่เปิดไฟให้
ถึงเวลากินไปกันเลยครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องก็เหมือนเดิมเจอกันช่วงเที่ยงๆนะครับ พบกับพี่ตู่หนุ่มใต้ style อีสานกับช่อง eat everything อร่อยมาก วันนี้เราจะมากินยำวุ้นเส้นนะครับ มีใส่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำเนี่ยจะเติมน้ำปลาร้า น้ำยำเนี่ยจะเติมน้ำปลาร้าลงไปด้วยนะครับ แล้วก็โบโลน่าหรือบาเซโลน่าคิดไปเองครับ แล้วก็ผักเคียงก็มีสตอ ถั่วฝักยาว ผักอะไรก็ไม่รู้ วุ้นเส้นใส่ลูกชิ้นเข้าไปด้วย กินด้วยกันนะครับ ลองดูว่าจะอร่อยถึงใจหรือเปล่า แซ่บคือเก่าหรือเปล่าเชิญครับ ม้วนมา ต่วยต่วยกันไปเลยยังไงครับ อืม หอมน้ำปลาร้ามาก หอมน้ำปลาร้าสตอเนี่ยเอามาจากนครศรีธรรมราช หลานเป็นคนส่งมาให้นะครับ แก่จัด กินกับยำมันจะเข้ากันหรือเปล่า เห็นครับ อืม อืม สตอแก่จัด ได้แรงอก ต่อกันเลยครับ อืม อร่อย รสชาติเดิมๆ ก็คือ ภรรยาทำให้เหมือนเดิมนะครับ เอาชิ้นกันไปหน่อย อืม ผักชีไปเลย อ๋อ มีตีนไก่ด้วยครับ เอ้ย เท้าไก่ครับ พูดไม่เพราะ อืม อร่อยมาก เสียงอะไร เสียงใคร อืม กินสตอนี้ คนใต้เขารู้ดีว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น พรุ่งนี้เขาจะรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น รับรอง ครับ ว่าไงลูก นี่นะครับ อืม อร่อยมาก เปรี้ยวหวาน พอดี อืม สตอจาก <coughs> อำเภอชะอวด นครศรีธรรมราช อุ้ยอุ้ย หล่นหล่น โดนเม็ดพริก ปลาร้าเนี่ยนัวมาก ปลาร้าปลาร้าขวดเก่าไหมแม่ ยโสเหมือนกันเหรอ ปลาร้ายโสยโสธร อืม กลัวมัน ต้องกระพริบตาว่า ตวัดเข้าตาเลยแสบเลย แซ่บอีหลี อืม ได้แรงอก อืม โบโลน่า อืม
Hey!
แซ่บถึงใจมากครับพี่น้อง อืม ผักเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังเหลืออยู่ ใส่ตู้เย็นไว้ยังสดอยู่ ยกออกก่อน อืม อืม กินน้ำยำเข้าไปด้วยมันจะเริ่มเผ็ดๆ อืม ยำวุ้นเส้นไม่ได้กินนานแล้วครับ <coughs> กินแต่ส้มตำ เดี๋ยวจะกิน ปนๆกันไปนะครับกินสลับกันไปอาหารใต้บ้างอาหารอีสานบ้างอาหารกลางบ้าง เพราะว่า กินได้หมดครับ อาหารอีสานก็กินได้ ปูปลาร้าอะไรเงี้ยกินได้ครับ เชิญครับ อืม ตามสไตล์ หนุ่มใต้ style อีสาน ยังไงก็ไม่รู้ เนี่ยสตอสตอใต้ แต่ใส่น้ำปลาร้าศรีสะเกษเข้าไป ปลาร้าศรีสะเกษนี่นัว อืม กินคำใหญ่เยอะๆไม่ได้ อย่ากินคำใหญ่เดี๋ยวสำลัก เอาพอดีพอดีคำ อืม เที่ยงเที่ยงก็สะใจดีเหมือนกันนะ
And water.
ยำวุ้นเส้นนะครับ ยำวุ้นเส้น กินด้วยกันครับ
ตัวนี้
แบคเกอร์
อืม
กินหมดเลย
ทุเรียนกวน
อันนี้อะไรเนี่ย
ทุเรียนทอด
แม่ตัวนี้
โอ้
แม่บอกให้แม่เห็นไหม
มีทุเรียนทอดมาขายด้วยนะครับ ไม่ได้ขายนะ ซื้อมากินครับผม นี่คือเป็นกิจการของหลานสาว สั่งมากิน ทุเรียนทอด เอาทุเรียนแก่จัดนะมาทอด ทอดเสร็จเอามาอบอีกเห็นว่า ไม่มีน้ำมัน แสดงว่า ทอดโดยไม่ใช้น้ำมัน หรือว่าทอดแบบใช้น้ำมันแล้วมารีดน้ำมันออกอีก เดี๋ยว
กินแบบนี้
จัดการยำวุ้นเส้นก่อน
เซมัน
จัดการยำวุ้นเส้นก่อน
กิน กินด้วย
แกคนเดียวกับลูกเลย
อืม บอกแล้วอย่าสูดแรงๆ
เอาแล้วลูก
<coughs> สำลักเลยมั้ง
แล้วนิ้งโชว์หน่อย โชว์หน่อย หยิบมาแผ่นหนึ่งโชว์โชว์ โชว์ใส่หน้าโชว์ใส่หน้าด้วย โชว์ดีๆ โชว์อ้อนกัดกัดกัดให้แม่ดูหน่อย
เริ่มเผ็ด ตั้งไว้ก่อน <coughs> เริ่มอิ่ม อิ่มดีกว่า <laughs> เพราะว่าถ้ากินหมดมันก็ จะอิ่มเกินไปนะครับ
นี่ทำให้แม่ด้วย ทำนิ่ง
แต่ว่ารสชาติมันก็แซ่บเหมือนเดิม
เตียงมาข้างหลังหู
อืม อิ่มครับ มื้อเที่ยง ก็ ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ ดูคลิปจนจบ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากครับ